ถึงแม้โรงเรียนของเราจะมีเด็กนักเรียนชายเพียงแค่สิบหกคนแต่เราก็จะตั้งทีมฟุตบอล
ทีมฟุตบอล
ครูครับ พวกผมไม่อยากเข้าทีมฟุตบอลนะครับครูเพราะว่าเออฟุตบอลเป็นกีฬา
เป็นกีฬาของผู้ชายครับ
แล้วพวกเธอไม่ใช่ผู้ชายกันเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ยแม่งอ่อนว่ะ
ผมก็ดูดิมีแต่แต๋วทั้งนั้นนะทีมมันอะ
รถชัวร์
ชาได้อีกค่ะแล้วใครแนะนำให้ไปโบกปูนล่ะคะ
ก็หนูกลัวดำนี่ค่ะครู
หนักละสิคะเมื่อคืนอีกสักรอบไหมคะ ไอ้ปวง ไอ้ปวง แกทำร้ายฉันไอ้ปวงลูกไม่เป็นไรใช่ไหม แม่ขอโทษนะ เดี๋ยวแม่หายใหม่นะลูก
เดี๋ยวว่าไม้เรื่องมาเลยดีกว่า ว่าไม้ชอบใคร
เราไม่เลือกใครทั้งนั้นแหละ
แต่พอจะรู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ ยิ่งนานเท่าไรยิ่งหมดหวังเมื่อเธอ ไม่เคยจะหันมองที่ฉัน ไม่ว่าจะทำเช่นไรเธอคงจะไม่รักกัน
ครูเจ็บมาเยอะปวดมาเยอะ อยากให้ทุกคนสู้ สู้เหมือนครูลงสนามนะ จำไว้นะทุกคนเกมในวันนี้พวกเราต้องชนะเพราะชุด
ไล่เสียบอย่างเดียวเลยเนี่ยเอาไปค่อยๆโอ้โห เอาเหลือกับพันกับเสียบเสียบไปเสียบมาเสียบจนแสบหมดแล้วเนี่ยโอ้ย
我实在很不喜欢他的。
แปลว่าอะไรคะครู
ไม่เกี่ยวกับฟุตบอลหรอกแต่ฉันก็พูดไปอย่างนี้แหละ
ผีแปด
พาเธอมาว่ายน้ำทุกวี่ทุกวันเนี่ย เฟรงกี้หายปอด